ที่เราเกริ่นเอาไว้นะคะ ประเด็นของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกก่อนหน้านี้มีผู้ไปร้องนะคะ พิจารณาเรื่องของคุณสมบัติจากปมการแต่งตั้งคุณธรรมนัสพรหมเผ่าเป็นรัฐมนตรี ซึ่งมีข้อกังขาเรื่องของจริยธรรม อันนี้เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นสมัยตั้งแต่รัฐบาลของพลเอกประยุทธ์ ปรากฏว่าล่าสุดนะคะศาลมีการตีตกคำร้องดังกล่าวเรียบร้อยแล้วค่ะไปดูรายละเอียดที่เกิดขึ้นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาคำร้องที่นายพีรพงษ์ทรัพย์กิจธนากุลขอให้วินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 ประกอบมาตรา 82 นะคะว่าความเป็นรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 170 วรรค 1 วงเล็บ 4 หรือไม่โดยผู้ร้องขอให้ศาลวินิจฉัยว่าขณะดำรงตำแหน่งนายกพลเอกประยุทธ์ผู้ถูกร้องนำชื่อของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าขึ้นทูลเกล้าเพื่อแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ทั้งที่รู้หรือควรรู้ว่าบุคคลดังกล่าวรับว่าได้กระทำผิดตามคำพิพากษาของศาลออสเตรเลียมีประเด็นข้อกังขาเกี่ยวกับจริยธรรมและความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ซึ่งไม่สมควรได้รับแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรี คือศาลเนี่ยระบุว่าผู้ถูกร้องเป็นผู้ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ขาดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 360 วงเล็บ 4 และมีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมร้ายแรงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 5 เป็นเหตุให้ความเป็นรัฐมนตรีของผู้ถูกร้องสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 190 วรรค 4 วรรค 1 วงเล็บ 4 นะคะขออภัยคือการร้องเนี่ยร้องมาแบบนี้ขออภัยนะคะโดยผลการพิจารณาปรากฏว่าศาลรัฐธรรมนูญอภิปรายแล้วเห็นว่าเมื่อข้อเท็จจริงตามคำร้องและเอกสารประกอบคำร้องปรากฏว่าผู้ร้องเนี่ยมิได้เป็นผู้มีสิทธิตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 ที่จะยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญในคดีนี้ได้จึงมีมติเป็นเอกฉันท์มีคำสั่งไม่รับคำร้องไว้พิจารณาวินิจฉัยคือโดยสรุปเนี่ยไม่รับคำร้องเนื่องจากมองที่คุณสมบัติของตัวผู้ร้องค่ะ